สวัสดีครับผม Bundit Ungrangsee ช่วง 5 นาทีแรกของวันนะครับจะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดถ้าคุณเซตหรือว่าตั้งให้เราเนี่ยมีอารมณ์บวกๆทั้งวันจะเป็นแบบนั้นและคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะสรุปให้นะครับ2สิ่งที่ควรทำทันทีเมื่อตื่นนอนอย่างแรกเมื่อเท้าถึงพื้นให้กล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณที่ได้มีลมหายใจวันนี้ขอบคุณเตียงที่ได้นอนมาอย่างสบายขอบคุณหัวใจที่ยังเต้นอยู่ขอบคุณลมหายใจขอบคุณทุกคนนะครับ ให้เราเนี่ยเริ่มต้นวันด้วยความกตัญญูและสิ่งที่สองให้ถามตัวเองว่าวันนี้จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นอีกกับตัวฉันฉะนั้นนะครับตอนเช้าตื่นขึ้นมาเตือนตัวเอง2อย่างขอบคุณ แล้วก็บอกว่า วันนี้จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตฉันจะเป็นวันที่ดีมากสำหรับคุณนะครับขอให้พรทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนถ้าอยากติดตามข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จดีๆนะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณที่จะแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณนะครับอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel ที่นี่นะครับ ตอนนี้มีวิดีโอเกือบ300วิดีโอแล้วก็เปลี่ยนชีวิตหลายคนไปมากเลยนะครับความมุ่งมั่นของผมอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยได้พัฒนาชีวิตตัวเองเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้นะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ